รถคันนี้สีแดงแรงฤทธิ์ รองรับ อี ยี่สิบ กับ อี แปดสิบห้า ด้วยนะ มีปุ่ม Brake Hold ด้วย ไฟท้ายโฉบเฉี่ยว ช่องเก็บของใหญ่มาก สวัสดีค่ะ อยู่กับอุ๋ย one two Auto อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ อุ๋ยก็มารีวิวรถบ้านอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ รถที่จะมารีวิวก็เป็นรถสีแดงแรงฤทธิ์คันนี้เลยค่ะ Honda Civic หนึ่งจุดแปด EL นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ราคาป้ายแดงนะคะ คันนี้เปิดตัวที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับวันนี้นะคะ รถคันนี้อยู่ที่ one two Auto แล้วนะคะ ตามอุ๋ยไปดูกันดีกว่าค่ะว่ารถคันนี้นะคะจะมีออปชันอะไรเด็ดๆ และราคาตั้งอยู่ที่ one two Auto ขายกันอยู่ที่เท่าไหร่ ตามไปเลยค่ะ สำหรับรถ Civic FC Gen สิบ คันนี้นะคะ เรียกว่าพลิกวงการรถ C segment เดียวกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโฉมภายนอกนะคะ รอบคัน รวมถึงออปชันภายในรถนะคะ ที่จัดเต็มมากๆนะคะ เดี๋ยวอุ๋ยพาไปดูจากด้านหน้ากันเลยค่ะ เริ่มจากไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี ค่ะ สเกิร์ตรอบคันค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะ โลโก้ Honda นะคะ สีแดงค่ะ ถัดมาที่ด้านข้างนะคะ คันนี้ค่ะ ยางนะคะเป็นของดันลอปปี สองพันสิบแปด นะคะ ขนาดยางนะคะ เป็นเบอร์ สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ หนึ่งหก ค่ะ ถัดมาที่กระจกข้างนะคะ มาพร้อมสัญญาณไฟเลี้ยวค่ะ ตรงประตูจับนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ พร้อมปุ่ม keyless นะคะ สามารถเปิดปิดประตูได้โดยไม่ต้องหยิบกุญแจขึ้นมาเลยค่ะ สำหรับเชื้อเพลิงคันนี้นะคะ รองรับโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า นะคะ อี ยี่สิบ แล้วก็ อี แปดห้า ด้วยค่ะ สำหรับ ไฟท้ายด้านหลังคันนี้นะคะ เรียกว่าสวยงามมากๆค่ะ เรียกว่าเห็นระยะไกลๆก็รู้ทันทีเลยค่ะว่าเป็น Civic FC แน่นอนนะคะ เพราะว่าไฟท้ายนะคะ ออกแบบมาเป็นตัว C เหมือนบูมเมอแรงค่ะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมสปอยเลอร์แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ สาม ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในรถกันนะคะ ว่าจุของได้เยอะแค่ไหนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าให้ความจุที่เยอะมากๆนะคะ ทาง Honda นะคะเคลมเลยว่าสามารถจุได้ถึง ห้าร้อยสิบเก้า ลิตรกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับยางอะไหล่นะคะ คันนี้นะคะอยู่ครบพร้อมอุปกรณ์ค่ะ และคันนี้ก็มีกล้องมองหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวตามอุ๋ยไปดูภายในรถกันค่ะว่ามีออปชันอะไรบ้างไปกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ อุ๋ยก็อยู่ในรถ Civic หนึ่งจุดแปด EL แล้วนะคะ เดี๋ยวตามอุ๋ยมาดูออปชันกันค่ะว่าน่าสนใจยังไงบ้าง เริ่มจากไมล์ก่อนเลยนะคะ คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ แต่ไมล์นะคะ วิ่งน้อยมากๆ อยู่เพียง สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะ เท่ากับวิ่งแบบปีนึงอะไม่ถึงหมื่นโลเลยอะค่ะนะใครหารถไมล์น้อยนะคะ อุ๋ยแนะนำคันนี้เลยค่ะอ่ามาต่อกันที่พวงมาลัยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ ออปชันตรงพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีในส่วนของพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถรับสายได้นะคะ แล้วก็ทางด้านขวานะคะ ก็เป็นในส่วนของ CRUISE CONTROL นะคะ ส่วนในตัวเบาะนะคะของคนขับนะคะ ในรุ่น หนึ่งจุดแปด EL นะคะ ก็สามารถปรับได้ถึง แปด ทิศทางค่ะ แต่สำหรับเบาะคนนั่งข้างนะคะ อันนี้เป็นแบบธรรมดาค่ะ สภาพของเบาะนะคะ อยู่ในเกณฑ์ใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่มีชำรุดหรือว่า เสียหายใดๆนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำทั้งหมดนะคะ คอนโซลหน้านะคะ ก็เป็นสีดำทั้งหมดเช่นกันนะคะ แล้วก็ในส่วนความปลอดภัยนะคะ มี AIRBAG ABS ให้ครบเลยค่ะ ถัดมาที่หน้าจอนะคะ คันนี้ก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ สามารถ Bluetooth นะคะได้นะคะจากมือถือนะคะ เล่น เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะเนี่ยค่ะ ต่อได้หมดเลยนะคะ แอร์เป็นระบบ AIR AUTO นะคะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ และมีฟังก์ชันที่อยู่ตรงเกียร์นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของระบบ Econ นะคะ ประหยัดพลังงาน แล้วก็ปุ่ม Brake Hold ค่ะ ที่ชอบมาก ๆ เลยก็คือ Option Brake Hold นะคะ เพราะรู้สึกว่ามันใช้ในชีวิตประจำวันได้ตลอด แล้วก็รู้สึกสะดวกสบายมาก ๆ นะคะ ขั้นตอนการใช้นะคะ เวลารถติดปกติเนี่ย ถ้าไม่มี Brake Hold ใช่ไหมคะ เราก็ต้องคอยเข้าเกียร์ว่างหรือดึงเกียร์ P ดึงเบรกมือตลอดใช่ไหมคะ แต่พอมี option อันนี้ขึ้นมานะคะ เพียงแค่เหยียบเบรกแตะคันเร่ง เหยียบเบรกแตะคันเร่งนะคะเนี่ย option นี้คือเราจะต้องคาดเข็มขัดทุกครั้งนะคะ มันถึงจะใช้ option นี้ได้นะคะ พอเราคาดเข็มขัดปุ๊บ ดูที่หน้าจอนะคะ พอเรากดปุ่ม Brake Hold ปุ๊บนะคะ หน้าจอมันจะขึ้นไฟ Brake Hold สีเขียวค่ะ พอเราแตะคันเร่งนะคะ มันก็สามารถเดินหน้าพอเราแตะเบรกมันก็เบรกได้เลย โดยที่เรานะคะ ไม่ต้องเข้าเกียร์ว่างหรือว่าเข้าเกียร์ P เลยค่ะ สะดวกมากๆเลยค่ะ และหนึ่งความสะดวกสบายนะคะ นั่นก็คือเป็นปุ่ม push start stop นะคะ สามารถเหยียบเบรกแล้วก็กด start ได้เลยค่ะ ไม่ต้องหยิบกุญแจขึ้นมานะคะสำหรับคนที่ติดที่ต้องชาร์จไฟนะคะ ชาร์จโทรศัพท์ในรถหรือว่าเสียบ USB นะคะ ก็มีช่องเสียบ USB อยู่ด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ มีหลายช่องด้วยกันเลย หรือว่าถ้าเราไม่สะดวกนะคะ ตรงที่เก็บของตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็สามารถเสียบชาร์จได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวตามอุ๋ยไปดูด้านหลังกันนะคะว่าสามารถนั่งได้สะดวกสบายแค่ไหนไปกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ อุ๋ยก็อยู่ด้านหลังของรถ Civic อี แอล แล้วนะคะ คันนี้นะคะ ต้องบอกว่านั่งสบายมากๆเลยค่ะ ดูพื้นที่ของขาอุ๋ยสิคะ นี่ขนาดแบบเทไปด้านหน้านะ เหลือเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะสำหรับบ้านที่มีเด็กเล็กนะคะ คันนี้นะคะก็รองรับ ISOFIX เช่นกันนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ส่วนด้านเบาะเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยนั่งได้ถึง สาม คน แต่ถ้าสมมุติว่านั่ง สอง คนนะคะ ก็สามารถเอาที่พักมือนะคะ แล้วก็เป็นที่วางแก้วตรงนี้ได้ สอง ใบค่ะ หลังจากที่อุ๋ยรีวิวรถคันนี้แล้วนะคะ อุ๋ยก็ขออนุญาตสรุปสั้นๆเลยนะคะว่าถ้าคนที่มองหารถ Civic อยู่นะคะ แล้วมีความกังวลว่าภายนอกเนี่ยมันอาจจะดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยว แต่ภายในเนี่ยนั่งจะสบายไหมนะคะ อุ๋ยบอกเลยว่านั่งสบายมากๆเลยนะคะ เพราะอุ๋ยรู้สึกได้เลยว่าเวลาเรานั่งไปอะค่ะ ถ้าเป็นรถใน C segment เดียวกันนะคะ มันอาจจะรู้สึกเบาะมันนูน หรือแบบตัวเรามันจะโดดมาจากเบาะค่ะ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ มันมันเหมือนมันเขาเรียกมันรองรับสรีระเรานะคะ ไม่นูนแล้วก็เบาะหัวด้านหลังนะคะ ก็พอดีด้วยนะคะ ก็สำหรับคนที่มองหารถ Civic อยู่นะคะ อุ๋ยบอกเลยว่า อี แอล ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เดี๋ยวยังไงตามอุ๋ยไปดูด้านหน้ากันเลยค่ะ สำหรับ Civic หนึ่งจุดแปด EL คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตร สี่ สูบ สิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นิวตันเมตรที่ สี่พันสามร้อย รอบต่อนาทีค่ะ พร้อมกับระบบเกียร์ ซี วี ที ที่พัฒนาใหม่ตามแนวคิดของ Earth Dream Technology เลยนะคะ เพื่อปรับให้รองรับกับการขับแบบสปอร์ตมากขึ้นค่ะสำหรับความสวยของหน้าห้องเครื่องนะคะ ต้องบอกว่า เรียกว่าสวยชูนิ้วโป้งได้เลยค่ะ เพราะว่าคันนี้นะคะ มาร์คเดิมจากโรงงานนะคะ แล้วก็ไม่เคยมีการเก็บสีใดๆ ฝากระโปรงนะคะ ก็ยังมีบาร์โค้ดนะคะ พร้อมมอกค่ะ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวอุ๋ยไปสรุปราคาคันนี้กันอีกทีนะคะ ตามอุ๋ยไปเลยค่ะสำหรับ Civic หนึ่งจุดแปด EL ปี สองพันสิบเจ็ด สีแดงแรงฤทธิ์คันนี้นะคะ ที่ one two Auto นะคะ ขายเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หมื่น ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด ที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถกันเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ รีบติดต่อเข้ามาเลย เพราะว่ารถสวยๆ แบบนี้นะคะ เพราะรถสวยๆ แบบนี้นะคะ อยู่ไม่นานแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้ไมล์น้อยมากๆเลยค่ะ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นเองใครที่สนใจรถคันนี้หรือรถ segment อื่นๆนะคะ สามารถเข้ามาเลือกชมรถได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท one two auto ดอท คอม นะคะ หรือช่องทางอื่นๆนะคะ Facebook YouTube TikTok นะคะ สะกดเหมือนกันเลยนะคะ โอ เอ็น อี เลขสอง เอ ยู ที โอ ค่ะ หรือสะดวกโทรนะคะ สามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หกเจ็ดสี่ ห้าแปดแปดห้า ค่ะ รับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ หรืออยากมาดูรถได้ตัวท่านเองนะคะ สามารถมาได้ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ตรงกันข้ามกับสมาคมชาวปากใต้ค่ะ เปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ เต็นท์ วันทัวร์ออโต้มีรถบ้านให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันนะคะ รถทุกคันเป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซื้อสดไม่มีบวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกคันมีเล่มพร้อมโอนค่ะ กุญแจสำรองครบ อย่าลืมนะคะ วันทัวร์ออโต้ซื้อรถมีคุณภาพ ขายรถมีคุณธรรมค่ะ
นี้คุณต้องจำมีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คัน ตั้งแต่รถบ้านและรถพรีเมียมเราก็ทำ และยังมีไฟแนนซ์ที่รอเซ็นเพราะอนุมัติไว ไม่เกินชั่วโมงรวดเร็วบริการและฉับไว ไม่ว่าลูกค้านั้นจะติดอะไรนะ วันทูออโต้พร้อมดูแลทุกเคสไป ไม่มีรถประมูลรถทุกคันมีเล่มทะเบียน คุณภาพเท่านั้นทีมขับรถของเรายังเซียน ไม่มีหมกเม็ด ไม่มีตีเนียน ชัดเจนตรวจสอบได้ไม่มีผิดเพี้ยน รถทุกคันที่ผ่านจาก วันทูออโต้เป็นรถที่มีคุณภาพเพราะวิ่งไปไม่กี่โล รถยนต์รถเบนซ์รถ บี เอ็ม วอลโว่รถตู้เอาผาดไปยันกระบะวีโก้ รถดีรถมีนะต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นเน้น วันทูออโต้ที่ไม่มีข้อยกเว้น รถบ้านแท้ๆนะแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์รถดีรถมีนี่ต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆเอาทุกจุดเน้นเน้น วันทูออโต้ที่ไม่มีข้อยกเว้น รถบ้านแท้ๆแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่รับซื้อเราก็มีกระบวนการ และมีทีมงานดูแลรถอย่างเชี่ยวชาญเมื่ออาชีพดูแลก็ส่งมอบบริการทำสีขัดเบาะแถมให้อีกหลายรายการรถที่ one two auto มีการันตีซื้อคืนเต็มจำนวนหากรถเราไม่ดีตรงตามสภาพขายของที่ดีๆบอกเอาไว้เลยว่าชนหนักเราไม่มีไฟไหม้หรือน้ำท่วมแน่นอนเราไม่มี มีแต่รถดีๆฟิกแมนการันตีจากญี่ปุ่นรับประกันเครื่องเกียร์แอร์ดีและ จี พี เอส บริการตลอดปีไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนเราไม่มี มีแต่รถดีๆฟิกแมนการันตีจากญี่ปุ่นรับประกันเครื่องเกียร์